สิอะสิซื้อน้ำอยู่ใช้มาใส่บัดนี้หยุ่มน้ำนี่บ่
น้ำนี่บ่ คันอันนั้นก็สิคันบ่มีก็สิจำเป็นได้โยมเอาแหละ
อืม
มื้อละห้องมื้อละนั่นมาไปก่อนเราก็ค่อยเป็นไป
พืชใดน้ำเจ้านี่ลองหยุ่มเบิ่งดู
ไหวอยู่ ไหวอยู่
คือว่าพืชไป
โดย พวกเราก็มามื้อละห้องมื้อละนั้นไป
อืมหันเห็นบ่อืมแต่ออกแห้งเนาะ
โดย
เจ้าหนนะกำใหญ่นะบัดนี้ว้าพืชบ่
แม่น
เออ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็อยู่บ้านสายบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวบัวก็สิไปเบิ่งเฮือนของบ่าวพัดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็สร้างเพิ่นเข้ามาเฮ็ดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่า เป็นจังใดเนาะเฮ็ดฮอดไสแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อก่อนสาวบัวมานี่ก็ถือว่าอ่า กำลังหรือว่าเอาดินเข้าวาวพัดอ่าเคลียร์เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วและเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าทางบ่าวพัดเพิ่นมาอยู่บ่มื้อนี้เนาะ โดยแต่สาวบัวก็เห็นแต่ทางสร้างเพิ่นเฮ็ดแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยจังใดก็ไปเบิ่งไปชมน้ำกันอยู่ เฮือนของบ่าวพัดเพิ่นเฮือนใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าดีอกดีใจนำบ่าวพัดเพิ่นเนาะ บ่นานบ่ลุนบ่นานก็ อ่า สิมีเฮือนเป็นของตัวเองแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวพัดก็ อ่า อยากเฮ็ดแล้วไวๆหรือว่าอยากขึ้นเฮือนใหม่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าวิดปีนี้ไปก็ อ่าสองปีหรือว่าสามปีสิได้ขึ้นแหละเนาะเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวพัดเพิ่นขอให้เฮือนแล้วไวๆแหละเนาะ โดยไปะเดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะโดย พุ่น เฮือนบ่าวพัด อืมอ้ายสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเรียบร้อยนี่เนาะ อืม มาบัดนี้ กำลัง อ่า ขึ้นโครงหลังคา บ่แม่นบ่อื่นก็มาฮื้อเด้นี่ทางช่างเพิ่นเชียน ซื้อหลังกะสีมาใส่แล้ว อืมสบายดี
งามขนาดเลยเนาะ
ว่าพัด
สาวบัว
เลยมาบัดนี้ขึ้นโค้งหลังคา
โดยสบายด
เรียีบร้อย
โดย
ก็มาบัดหน้าถือว่าบ่พัดขึ้นเฮือนใหม่เลยบัดนี้
อืม มาอีกบัดนี้ก็
สาธุ
แม่นมาอีกบัดนี้ก็ถือว่าอันทางไอ้ช่างเพิ่นก่อได้นี่เนาะ
ค่ะ ตัวนี้ก็ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้
ว่าสิดำเนินต่อแนวใด
เออ
ก็ส่วนนี้ก็สิแม่นก็สิประมาณโครงหลังคา
รอรุ่นไปเรื่อยๆเนาะบ่พัดเนาะ
แล้วก็สิประมาณมุง แต่ทางก่อนี่ก็ยังบ่รู้สาวบัวเอ้ย
อืม ถ้าว่ามุงแล้วนี่เจ้าสิขึ้นก่อนบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าให้
เรื่องบ่นอน
ถ้ามุงนี่ก็
ทางไอ้ช่างเพิ่นก่อก่อนบ่
ก็ต้องเบิ่งก่อแม่นหยังก่อน
ดูสถานการณ์ก่อน
โดยเบิ่งสถานการณ์ไปก่อน โดย
ค่อยว่ากันเว้าได้เนาะ
แม่น
ถ้าว่าจ้อจั่นก็สิขึ้นก่อนเนาะ
แม่น
รออีกสองสามปีคือว่าแบบคือเจ้าเว้าเนี่ยเนาะเว้าพัด
เราก็ คันว่ามันอันนั้นไปได้ก็เราก็ขึ้น
โลหึงแท้สะบัว
เอ้าถ้าว่าวิทย์ไปได้นี่จักปีบ่าวพัด
ขึ้น สี่ปีจั่งขึ้นได้
สี่ปีบัดผู้อันบ่าวพัดเพิ่นว่าอายุบ่ยืน
อืม
คันผู้บ่ยืนก็ตายก่อน
นี่
โอ
ห่า
้
เพิ่นคลำยังคือว่าสี่ปี
โดย มันปีมะโรงเด้
อืมปีบ่ดี
มะ มะโรงมะแม่
อืม
มีแต่ปีมะเด้สี่ปี
ถ้าว่าไผบ่ถือก็ขึ้นได้เนาะ
อืม
แม่น แต่ทางบ่พัดถือ
อ๋อ
ถ้าปีมะนี่ถือว่าที่สุดแหละ
อ๋อ
แม่นแม่นไอ้ผู้ละคนก็ถือคือกันหั้นแหละเพราะว่าปีมันบ่งามเด้
เคร่งครัดสุด แม่น ถ้ามันเป็น ถ้าปีตกปีนั้นเขาว่าว่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็บ่ได้ ว่ากินแก้วกินดองก็บ่ได้
อืม
ได้ยินตามผู้เฒ่าเพิ่นเว้า
อืมๆ
เพิ่นบอกมา
แม่นแม่น
โดย แต่ทางเราก็คันว่ามันทันเราก็สิขึ้นก่อน
โอ
อื้ ม
ขึ้นเอาฮีตเอาคองเพิ่นปะไว้
แม่น
แล้วก็ขึ้นฮอดอาทิตย์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งแล้วเราก็สิลง แล้วก็ให้ช่างเพิ่นดำเนินแล้วเรียบร้อยเราจั่งมาอันนั้นนำหลังบัด
อือ
เราขึ้นไว้แล้วก็บ่เป็นหยัง
แม่น
โดย
มาขึ้นไว้แล้วก็นอนจักสองคืนสามคืน
สองสามคืนหรือว่าเดือนหนึ่ง
เอามือเอางามมัน
แม่น แล้วเราก็จั่งค่อยว่า คันว่ามีงบไปมื้อหน้าก็ให้ช่างดำเนินต่อ เราก็ไปอยู่หม้องเก่าเราคือก่อน ถ้าว่าแล้วเรียบร้อยเราก็มาขึ้นเลยก็บ่เป็นหยัง เพราะเราขึ้นแล้วเดะ
แม่
แม่นก็คืออั่น
ขึ้นเอามือก่อน
แม่น
เราก็พาครอบครัวหรือว่าลูกเต้าเนาะ
แม่น
ขนเครื่องขนของมาเบิดก็ถือว่านะ
หลังจากเราขึ้นมาขนเครื่องแบบตัวใดมันอันนั้นก็มาขึ้น เรามาดำเล็กดำน้อย
อืม สิเฮ็ดจักห้องนี่ไอ้อันบ่าวพัด
อันนี้ก็อิงตามเราเว้าว่าแต่เราเว้าแต่อิฐน่ะว่าสองห้อง แต่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าอยากให้เอาสาม
อืม ก็แม่นแหละเนาะสามห้องเพราะว่า
อยากให้เอาสามเพราะว่าห้องแม่แล้วก็ลูกแล้วก็บูชา
อืมห้องพระ
แล้วก็ทางนั้นนี้ก็เราก็ยังบ่รู้นำเพิ่นว่า
อือๆแม่นเจ้าก็มีลูกหลายคนแหน่เดะ
เพิ่นสิ แม่น ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิดำเนินให้เราแนวใดหั้นนะ เราก็
อืม ถ้าว่าเฮ็ดชามนี่เรือนครัวก็ต้องออกไปอีกเดะเนาะ
แม่น เราก็
เรือนครัวหรือว่าห้องน้ำเพราะว่ายังมีอีกห้องหนึ่งเนาะ
แม่น
พอดีเลยเด้นี่
เฮาก็
ทางนี้ก็หน้าบ้าน
อิงตามเพิ่นว่าเพิ่นสิ
อืม
พิจารณาแนวใดเพิ่นสิช่วยแนวใดเฮาก็ตามใจเพิ่น
ข่อยข่อย ข่อยสิถาม ห้องน้ำเจ้าเจ้าสิเฮ็ดไปทางไหนบัดทางนั้นก็
ห้อง ห้องน้ำนี่คันแม่นอยู่ได้ก็สิแม่นอยู่โซนนี้โซนกลางตัวนี้แม่น
อ่า โซนกลางบ่ อ๋อเพราะว่าสิไปเฮ็ดใกล้พุ่นกับน้ำแม่น้องมวยเนาะบัดสิยับมาพี่บัดนน้ำเจ้าบัดนี้
เฮาก็แม่น เฮาต้องเอาโซนกลางเลย
โซนกลางเลย เพราะว่าเจาะเจาะน้ำพิษเนี่ยเนาะ
คันว่า คัน คันว่าคั่นห้องเบิดตัวนั้นก็สามห้อง อันนี้ก็เป็นห้องรวมห้องนั้นก็สิเป็นห้องน้ำและเรือนครัวเราก็เอาต่างหากก็ได้
อืม อ่าๆ
ถ้าว่าคั่นห้องสาม
แม่นๆถ้าว่าเฮือนครัวก็พอดีแหล้วหมอเจาะเอาครับเพราะว่า
แม่น
ดินมันก็ ไปอีกห้องหนึงเนี่ยเนาะ
แม่น
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งสน
โดย
ไปเบิ่งอ่าบ่นั้นว่าพัดเพิ่นสิต่อเฮือนครัว ออกไปเนาะ
ก็ เฮาก็
เพราะว่าถ้าว่าเฮ็ดเป็นสามห้องนี่ก็
แม่น แต่เราก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิคั่นห้องอยู่ไสให้เราเนาะแต่เราก็ยังบ่รู้
คุณ อ๋อ อืมๆนี่ทางนี้ก็ถ้าว่าต่อออกไปก็ได้อีกห้องหนึงเนี่ยนี่เนาะเฮือนครัว
แม่น ถ้าว่าเป็นเป็นจุดไปได้ก็คันว่ามันได้แต่ห้องน้ำเราก็สิเอาห้องนี้เป็นห้องน้ำคันว่านะ
อืม
เพราะมันสิอยู่ห้องกลางเลยเนาะ
แม่น
คันว่าเป็นไปได้
อันนั้นเฮือนครัวไปทางนั้น
คันว่าคั่นห้องอยู่นี่ก็เรือนครัวสิบ่มี
อืม
คันว่าคั่นห้องอยู่นี่นะมันสิมีแต่ห้องน้ำอยู่นี้เนาะ
อืม
และสองห้องนั้นมันก็สิเป็นหลวงกลางแม่นบ่
อืม
เป็นห้องโล่ง และสามห้องนี่มันสิเป็นห้องบูชากับ หอพระแล้วก็นอน
แม่น
ถือว่าคันได้ก็ได้แต่ห้องน้ำติดโต
อาๆ
ในเรือนครัวนี่ย้านเราออกมาต่างหากเองอยู่พี่
แม่นขอให้มีอันประตูไขออกมาแล้วเรามาเฮ็ดเองก็ได้เนาะ
แม่น แม่น
เพราะว่า
เรือนครัวเราก็เกาะออกมานี่ก็ได้ดอก
นี่ก็ อ่าแม่นๆนั่นก็น้ำของแม่น้องมวย
แม่น
มาอีกมุมนี่ก็ น้ำเจ้าวันนี้
แม่นคันห้อง
ถ้าว่าสิเฮ็ดห้องน้ำใกล้พุ่นมันมันสิอัน ใกล้น้ำแม่น้องมวยโพด
แม่นเฮาได้สิเอาข้างนี้เอา
อ่าตรงกลาง
ก็คือสิได้อยู่เอา
แม่น
ในเรือนครัวอยู่หั่นก็ได้
ๆแม่น
ห้องน้ำนี่คันเป็นไปได้ก็สิคันว่าอันนั้นก็สิเป็นห้องนี้คันว่าเป็นไปทางเบิ่ง
เออ
อิงตามเพิ่นแม่นอิงตามแต่เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่น
เบิ่งเบิ่งแล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้เนาะ อันนั้นดินไผซะน่ะ
เฮาก็บ่รู้ โดยหากเห็นเพิ่นอัน จ้างคนมา พังเสาดินอยู่
อืม
เพิ่นก็มาเอาขอน้ำนี่แหละไปกอยปูนไปหยัง
เออเท่าใดเด้น่ะเนาะดินทางน่ะเนาะซ้ำกันบ่กับเพื่อนดินเพื่อนเจ้า
ต้นน่ะ บ่กว้างกว่าบ่จัก น่าสิกว้างกว่าได้สาวบัวแม่น
กว้างกว่าบ่จักเนาะ แม่นๆ
ดินเจ้าจักเม็ดคูณจักเม็ดค่ะดินเจ้า
กว้างแล้ว
อันนี้ความกว้างมีแต่สิบห้าทางยาวยี่สิบห้า
อืม
แม่นสิบห้าคูณยี่สิบห้า
มื้ออื่นบ่โมงนี่มื้อฮื้อ
มื้ออื่นนี่ก็คือสิบ่ทันย้านเป็นอาจเป็นมื้อฮื้อ
อ๋อ
เพราะเพิ่นยังสิตัดอันนี้แล้วก็ใส่ปั้นลม
เฮ็ดให้แล้วจังมุงทีเดียวเนาะ
แม่น เพิ่นก็ต้องแทก
เพราะว่าเฮือนน้องมวยพุ่นเฮือนน้องมวยยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ต้องแทกแล้วก็ต้อง
เฮือนเฮาเฮ็ดซำนี้ก็
ต้องตัด
แม่นรอเอา
ก็ค่อยเป็นค่อยไป
แม่นแม่น
สาวบัวเอ๋ยก็ค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละ
เอาน้ำได้ซะ
โดย
ไผเข้าแล้วบ่เฮือนเจ้า
อ๋อยัง
เออแล้วบัดนี้
เฮ็ด
โอ้แต่ว่าเพิ่นต่อจากลักแล้วเนาะ
สิ สิซื้อน้ำอยู่ไสมาใส่บัดนี้หยุมน้ำนี่บ่
น้ำนี่บ่ คันอันนั้นก็สิ คันบ่มีก็สิจำเป็นได้โยมเอาแหละ
เออ
มื้อละห้อง มื้อละนั่นมาไปก่อน
เออสม
แต่ว่าดินทรายมันก็สิมาง่ายเนาะเพราะว่ามันเจ็บเด้
แม่น
บ่สมสมมุติเนาะสมมุติว่าเฮือนของน้องไม้นะเพิ่นมีไหลแล้วเฮาก็ปอนลงเฮาซื้อนำเพิ่นได้อยู่แล้วไหลเข้ามาเลย
เอาเพิ่นมีแล้วบ่
นี่คือเห็นช่างเพิ่นมาเฮ็ดอยู่
อืม ยากแต่เนาะคือน้ำน้ำน้องไม้เพิ่น
เฮือนเพิ่นมีไผเด้
บ่นั่นน่ะบ่เป็นหยังดอกมีแต่
โยมเอา
โยมเอาก็ได้
ถ้าว่ายามฝนยังเฮายังว่าเฮ็ดโตรงเอาเนาะ
ออกกำลังกายนำเนาะ
โดย
โตรงแล้วเฮ็ดหลังคาเข้าไปเลย
โยม โยมออกมาเทื่อละห้องเทื่อนั้นก็มาไป
อืมไหวบ่
เราก็ค่อยเป็นก็
พืชใดน้ำเจ้านี่
ไหวอยู่
ลองหยุ่มเบิ่งดู
ไหวอยู่
คือว่าพืชไป
โดย พวกเราก็มามื้อละห้องมื้อนั้นน่ะไป
อืมหันเห็นบ่เออแต่ออกแห้งเนาะ
โดย
เจ้าหนนะกล้ามใหญ่นะบัดนี้ป้าพืชบ่
แม่น
เอออ่าหักพืชได้นี่บัดเฮือนของแม่น้องมวยบัดบ่นั่นก็ได้เนาะต้องคาดไว้นะบ่อัน
แม่นถ้าเราปะแล้วคงเพิ่นมันก็สิดูดร่อนขึ้น
เอออันบัดนี่บัดจุ๊บนี่เนาะ
แม่น มันเป็นนำแบบพลอยเพิ่นยังพืชมันสิพืชเดะ
อืม เออ
บางอันเพิ่นก็ใส่พลอยน้อยบางอันมันก็สิใหญ่ คันมันใหญ่มันก็สิคับกับท่อมันน่ะ มันก็สิขึ้นบ่ได้
เออ
โดย
เป็นหยังคะว่าเอาเฮาเอาหนึ่งไพ่หนึ่งหยังต่อไปเฮาก็ใช้ลายเอา
ก็ แม่น
เรื่องอันแบบนี้บ่ยากหรอกขอให้น้ำมันถึงบ่อน้ำแล้วมันแห้งเอาเนาะ
เออ เราก็ ค่อยเป็นค่อยไปสาวบัวเอ๋ยจักสิเป็นแนวใดแหละ
อืม แม่น
ฟังไป ฮอดขั้นใดก็
ขอให้แต่มุงแล้วเนาะ
ถือว่าฮอดอยู่จบอยู่ขั้นใดก็อิงตามเพิ่น
แม่นแม่น
แม่น
อืมแต่ห้องเฮือนน้องมวยนี่กว้างเนาะ
เราก็ แม่น แต่ส่ำนี้เราก็ดีใจแล้ว
กว้าง เออๆ
ภูมิใจแล้วที่เพิ่นได้ช่วยมาส่ำนี้
แต่ถ้าว่าเฮาอั่นหรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิต่อออกมาอีกบ่ต่อเฮ็ดคือเฮือนน้องธงบ่
ตัวนี้เราก็ยังบ่รู้
อืมถ้าว่าต่อออกมานี่กว้างนะเนาะ
แม่น เราก็ยังบ่รู้
บ่อนนั่งดินหรือว่าบ่อนจอดรถจอดหยังเฮา
โดย
รถใช้ตีบ่ <laughs> รถรถกี่ห้างบ่
แต่รถจักรแต่รถจักรยังบ่มีสิขี่เลย
เออ
โดย
บ่แน่บางทีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเพิ่นเห็นอกเห็นใจเฮาเนาะมันหนทางออกไปทางอ่าใหญ่มันไกลเด้บางทีเพิ่นอยากช่วยเฮาเข้ามาก็มียกเรื่องรถเรื่องหยังกันเนาะ
โดย โดย
<laughs> เป็นกำลังใจให้เนาะพอมีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นเฮ็ดเฮือนชาติให้แล้วแล้วก็
โดย
รถจังว่ากัน
แม่น เราก็เห็นแบบขึ้นโครงขึ้นหยังแบบนี้เราก็ดีใจแล้วซะเว้ย
อ่า
เพราะเราก็สู้ทางชีวิตก็บ่ได้ส่ำนี้ดอก
ๆมีแต่แบบชื่อข้าว
แม่นมีแต่ซื้อข้าวซื้อนมลูก
ชื่อนมชื่อหยังให้ลูกอย่าชื่อ อ่า
แม่น หาแต่ละมื้อเฮ็ดงานก่อสอกก่อสร้างก็พอได้แต่กิน
ๆโดย
แต่ว่าเงินเก็บเงินกำก็ได้อยู่ก็เนาะ พอได้ซื้อนั่นซื้อนี่
บัดยามเฮาเจ็บเฮาไข้เนาะ
แม่น
อ่าๆบ่ว่าบ่ติเจ้าหรอกแบบนี้
เราก็ แม่น
บ่มีไผก็ไผก็นั่นคือกันเรื่องอันเจ็บเป็นนี่ก็
เรา แม่น เราก็บ่คิดดอกว่าบุญวาสนาสิมาถึงจุดนี้เนาะ บ่คิดก็บ่คาดว่าสิได้
อย่าบอกว่าว่าไล่เฮือนอีกแล้วผลิตลูกอีกนะ
ก็ก็สิพอแหละเซาไลแม่น
<laughs> สิพอแล้วเนาะ
สาวบัวเอ้ยพอแหละ
อ่าๆมีแต่หมุนเวียนหาเงินเข้าเนาะเฮาก็
ทางเราก็บ่ไหวแหละ มีแต่ว่า คันว่าเรือนหลังนี้สำเร็จเสร็จสิ้นทุกสิ่งอย่าง ถ้าว่าเป็นไปได้ ถ้าว่าแล้วเบิด ทางบ่าวพัดนี่ก็สิปะลูกกับเมียอยู่ก็สิไปหาเงิน
อ่าหาเงินทางใดบัดนี้
ก็บ่รู้ ก็ฮอดมื้อนั้นแล้วก็
จังว่ากัน
แม่น จั่งใดก็สิได้ไปก่อน
<laughs> โดย
ถ้าอยู่นำกันมันก็บ่มีกิน
แม่น
หรือว่าให้เมียอยู่เรือน หรือว่าเราไปเฮ็ดเวียกทางในเมือง หรือว่าไปทางเวียงจันทน์ หรือว่าสิไปทางใดก็ได้
อืม
ก็ไปเฮ็ดก่อสอกก่อสร้างและขายเครื่อง
อ่าอะถ้าสมมุติว่าเฮือนเจ้าแล้วเนาะ
เคย
ถ้าว่าเฮือนเจ้าแล้ว มันก็มีอยู่งานน่ะ
โดย
เลี้ยงเสือ
อุ๊ย
เอ้าเว้าอีหลีเด้
เลี้ยงเสือ
แม่น
ใช่บ่าวพัดญ้อ
เอ้าเลี้ยงเสือเฮาก็เลี้ยงแบบมันอยู่กรงเนาะเฮาก็โยนอาหารให้เพิ่นกินนั่นเอง
บ่ บ่าวพัดบ่เอา
บ่เอาบ่
<laughs> บ่ บ่าวพัดย้านเว้นหน้าลูกกับเมีย
เออ เอ้า
บางเทื่อมันร้ายใจร้ายมามันสวบกลับเฮ็ดแนวใด
บ่เฮาก็ระวังไว้เนาะเพิ่นอยู่กรงอยู่หยังเฮาก็
บ่บ่าวพัดสิไปละ คันว่าเป็นไป บ่าวพัดสิหรือว่าล้างรถหรือว่าร้านอาหาร
เอ อนี่ได้ก็บ่ได้ไกลแล้วอยู่อั่นเลยอันอิหยังก็
แม่น
ท่าแขกนี่แหละ
บ่าวพัดเคยอยู่แบบร้านอาหาร หรือว่าล้างรถ
อืมอือๆเงินเดือนเท่าไหร่นะคอยถามเจ้าก่อน
หรือว่าทำงานแบบ ตามบ้านพักหรือว่าโรงแรม
เงินเดือนเท่าไหร่นะ
ถ้าว่าแต่กี้บ่าวพัดก็เคยไปเฮ็ดอยู่ไทยเนาะ
อือๆ
เฮ็ดอยู่ไทยนี่แต่คราวแต่กี้ก็เงินเดือนสิบ่แพงเดือนหนึ่งสี่พันบาท
อืม
เนาะ อยู่ร้านอาหารก็สามพันห้า แต่ว่าตกมาช่วงนี้เงินเดือนมันก็แพงเนาะ หมื่นหนึ่งหมื่นกว่า
โอ้ถ้าได้แบบนั้นก็ถือว่าโอเค
แม่น
เอ้าเฮ็ดอยู่นี่ สิสิไปพังไทยบ่หรือว่าอยู่พังลาลาวเรา
บ่าวพัดไปก็ต้องไปฝั่งไทย
โอ้บ่คิดว่าอันเฮ็ดแบบอยู่พังลาวเรานี่
ไปก็ไปไทย
อืม
โดย
ปกตินี่อยู่พังพังลาวเฮานี่
อยู่ลาวเรานี่ก็ เฮ็ดอยู่ลาวเรานี่ก็สิมันก็พอได้แต่กินเท่านั้นแหละ
ล้านกว่าสองล้านเนาะ
แม่นมันก็พอได้แต่กินมันก็สิ้นเดือนก็สิ้นเงินเพื่อเราก็เบิกซ้ายเบิกขวา
อืม อืมเห็นเห็นกระเจ้าไปเฮ็ดเท่าไหร่สี่ล้านบ่สี่ล้านบ่ห้าล้านอยู่
แม่น เราไปไทยก็
ตึกตรงเลี้ยงเสือนี่นะบ่าวพัด
แม่น คันเราเก็บเงินได้หรือว่าเราขยันน่ะก็สิได้เงิน
อืม
แม่น แต่กี้ทางบ่าวพัดไปเงินเดือนมันถูก
แม่นถ้าถ้าว่าเฮาไปแล้วก็เงินเดือนเฮาโอเคเนาะเงินเดือนเฮาโอเคที่อยู่เฮาโอเคเฮาจังอ่าพาลูกพาเมียไป
แม่น แม่น
อันนี้ก็คือให้ลูกเมียอยู่ก่อนเฮาไปเบิ่งก่อน
แม่นคันว่าแล้วเรือนแล้วชานก็สิให้ทางเมียเพิ่นอยู่ก่อน
อืมๆ
ทางเราก็สิหาเงินหาคำก็ส่งมาให้
อ่าๆเฮ็ดเรื่องแล่นเรื่องวัดเนาะ
แม่น
อ่าๆแม่นไปผู้เดียวก่อน
เพราะว่าคันเราอยู่นำกันก็มันอยู่ได้สะบัวแต่มันบ่มีความอยู่ความกินแล้วมันก็
แม่นแม่น
คันเราบ่ซอกบ่หาก็มีแต่เรือนซื่อๆคันเราบ่
ถือว่าเฮานั่นมีรักมีแรงแหละ
แม่น
แบบมีที่เฮาแล้วเนาะ
แม่น
เฮาก็คือว่าเฮาไปหาเงินได้เฮากลับมาก็ได้
อันนั้นก็คันเราสิไปผัดยังเป็นกระเวิ้งกระเวนำครอบครัว
แม่น
มันบ่มีหม้องอยู่
แม่น
แล้วมันก็ย้านเนาะกลางค่ำกลางคืน
แม่นอันนี้ให้แบบ
มาอยู่นี่ไคแน่เนาะ มีหมู่มีคู่หลายคน
แม่นเข้าในเฮือนก็คือเฮาปิดประตูล็อกประตูหน้าบ้านเฮา
แม่นปิดประตูแล้ว คันคือซั้นเราก็บ่กล้าปะเพิ่นกลางค่ำกลางคืนก็ได้
แม่น เป็นกำลังใจให้
ลูกน้อยอีก ความอยู่ความกินอีก
ยากลำบากอีก
โดย แม่นลำบากอีก
ลองไปเบิ่งพุ่นก่อนเนาะถ้าว่าได้เงินโอเคก็จังเอาลูกเมียไป
แม่น
คือเฮือนชานเฮานี่ก็ปิดไว้เพราะว่าให้หน้าตากล้าเฮาบ่มี
แม่น บ่มีแหล้วซะบัว
มีแต่เฮือน
มีแต่เรือน
เฮาได้เงินได้หลายมาเฮาจังมาเฮือนเนาะ
แม่น
<laughs>
เราก็ไปซอกเบิ่งนำมื้อนำอายุก็นำมื้อเฒ่านำมื้อแก่แหละ
แม่นแม่น แม่น
แม่น
เป็นกำลังใจให้จ้ะ
เราก็จักสิเฮ็ดแนวใด โดย
อ่ะจังไรกลับก่อนเด้อสาวบ่าวพัดเด้อ
โดย
ตอนนี้ก็ค่ำเลย
โดย
โดยอาสบายดีเนาะเป็นกำลังีใจให้เนาะ
สบายด โดย
ขอให้เฮือนเจ้าแล้วไวๆขึ้นเฮือนใหม่
สา ธุ
บ่ให้รอได้สองสามปีเนาะ
โดย
<laughs> รอบ่ได้ได้ไปหาเงินเนาะ
แม่น
อ่ะอ่ะอ่ะ
ทางเราก็เคยไปเนาะก็อยากไป
แมนแมน
แต่กี้ก็คืออยู่โนนกกกะทันน่ะก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้าง
แมน
พอได้กินก็เงินเดือนมาก็เมียบอกว่าเฮ้ยบ่มีเงินก็เบิกเทื่อสองแสนสามแสนเงินเดือนละล้าน
ให้เมียบ่ อืมอืม
เฮ็ดงานก่อสร้างก็เงินละล้านเนาะมันก็บ่กุ้มกิน
โดย แมน
จ้ะบัวเอ้ยซื้อข้าวแหน่นมลูกแหน่แต่กี้ลูกยังน้อย
แมนแมน
ก็คือปัจจุบันนี้ก็เพิ่นเริ่มใหญ่ก็แฮ่งเริ่มกินนมหลาย
แมนแม่นหั้นแหละแผ่นนกแผ่นเพิดโอ้ยบ่ต้องเบ้าถึง
โดย แม่น เราก็ลำบากอยู่เราก็คิดอยู่ได้จุดใดจุดหนึ่งก็อยากไปหาเงิน
แมนแมน
ก็ลมกับเมียอยู่เออว่าข้อยอยากไปหาเงินบัดเมียว่าเรือนเดะจะเสร็จแนวใดก็ข้อยยังบ่จักว่ะแต่ว่า
รอก่อนรอก่อน
ข้อยได้อย่างหนึ่งบัดขาดอย่างหนึ่งว่ะ
แมน
ข้อยได้เรือนบัดข้อย
พี่ได้รอเฮือนแล้วพี่ได้เนาะทางช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่
เงิน แม่นเราผัดคือแนวนี้แหละเรายากเดะ
แมน
คันเราก็ต้องอยากญาดเวลาไปนำ
อ่าๆ
อยากหาเงินนำ จักสิเฮ็ดแนวใดแล้วสาวบัวเอ้ย
เป็นกำลังใจให้
แม่น
สู้ๆอย่างเดียว
โดย
นะกลับก่อนค่ะเด้อ
อ่าสบายดีเด้
โดยโดยโดย
อสาวบัว
รอบสองเนาะ
ขอบมุกขอบใจหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังจิตกำลังใจให้
โดย แล้วไวๆ
โดย
คุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางนั้นไอ้สร้างกำลังเฮ็ด บ่บ่นานก็สิได้มุงหลังคาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน่าจะเป็นอ่ามื้ออื่นหรือว่ามื้อฮื้อเนาะตอนนี้กำลังขึ้นโครงหลังคาจังใดก็เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าบ่าวพัดก็อ่าอยากไปถ้าว่าเฮือนชานแล้วนี่ก็ทางบ่าวพัดก็สิไปหาเงินเนาะเฮ็ดเวียกคือว่าแหละทางบ่าวพัดก็เป็นเสาหลักเนาะถ้าบ่หาก็ลูกเมียบ่ได้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ติเพิ่นเนาะอ่าจังใดเป็นกำลังใจให้ ทางสาวบัวก็สิได้กลับก่อนก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี